โอ้ย เบิ่งดูครับพี่ โถ อีสอนบึดเดียวนี่ครับ ผมจะลงมาดิ อันนี้หม้อหนึ่ง อันนึง กับอันนี้ ก็ในกะละมังครับผม
ในกะละมัง
เอ๊ะ มันนี่
ติดดีไว้ออก
โอ้ ได้หลายครับ
จะเล่นเกาะเชือกอยู่
โถ สดๆ เลยครับ นี่มื้อแลงนี่แกล้มเหล้าเลย <laughs> มื้อแลงนี่ต้องจัดเมนูเลย มื้อแลงนี่ โอ้ มันหนึ่งบรรยากาศนะครับผม เครื่องชั่วโมงเนาะ ประมาณนี้ ปาด โลหนึ่งบ่ อย่า
กว่า
โลกว่าเนาะ
2 โล
สวัสดีครับผม วันนี้มาไกลครับ บรรยากาศครับผม นี่ กาญจนบุรีครับผม วันนี้มาสอนกุ้งครับ เดี๋ยวไปติดตามครับเป็นไง นี่ ได้หลายบ่นี่ โอ้ เยอะแยะเลย เอาสอนแป๊บเดียวนั่นนี่นะ ใช่ละ เห็นบ่ ก็เป็นตะขวมแท้
มันติดงาน
ว้า มันสิขวมแล้วฮะ ใช่ไหมล่ะ ใช่เหรอตุ๊
มันต้องเอาอันนี้ก่อน
เห็นปะ อุ้ย ตัวใหญ่
ตัวยังมุง
อู้ อันนี้ก็ได้หลายแล้วครับ
ต้องเอาขยะออกก่อน ค่อยจะเห็น
เออ ตะกี้มันแหนมมันหลายกว่านี้เนาะ เอาถูกเนาะ
น้ำมันลงน่ะ
โอ้ ยังหลายเก่าอยู่ไหม ถูกครับ นี่อุปกรณ์สวิงสอนอย่างเดียวเลย ใส่ตัวมัน <laughs> เออ ฮะ โอ้ นี่ครับ อืดบาทเดียว ถ้ามันอยู่บ้านนี่ ใส่ตุ่มอยู่เบิดมื้อ <laughs> เยอะหรอ แต่มันอยู่ สอนบาทเดียวมันอยู่บ้านใส่ตุ่มอยู่เบิดมื้อ เออ เดี๋ยวนี้แม่พูดอะไรนะ ได้บอกลายแม่ เออ ได้แค่หยุมเลย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อครับ กุ้งเมืองกาญ โอ้ บรรยากาศ นี่ โอ้ สุดยอดครับผม สอนกุ้งเมืองกาญนะครับ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับผม โอ้ย บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม มานะ นี่กองเชียร์ <laughs> สอนบ่เป็นครับ นี่กองเชียร์ เอ้ย เดี๋ยวถือหม้อนึ่งให้ดีกว่า มันสิขวมแล้ว มันเหน็บใส่บ่ได้ โอ้ ได้หลายครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่จัดเมนูเด็ดเลยนี่ แกล้มเหล้าเลย <laughs> รู้ล่ะ
เอาน้ำตาลสด
เนี่ย โอ้ อะไรดิ
แม่จ๋า น้ำตาลสดซื้อไปเว้นกินเบิดแล้ว
อันกินเบิดขวดเดียว ง่วงนอนก่อน กินบ่ไหว
ใส่ตู้เย็นไว้
เออ
จ้า จ้า
โอ้ เนี่ย เดี๋ยวมื้อแลงจัดเมนูเด็ดเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับผม นี่มีเด็กๆ กองเชียร์ โอ้
เดี๋ยวมึงจะเก็บตังค์ เก็บตังค์อะไรนะ มึงก็อยู่ ไอเชลมันอยู่ ป.อะไร ก็อยู่ ป.5
เออ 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 โอ้ ยังยาก นี่ บรรยากาศใกล้ๆ ครับผม
ลูกอันนี้ หลานไปลงมาตกมันมาได้จังได๋ ย่างมา
ใครอะ
อู้ อันนี้น้ำลึก
แม่คะ เราอยู่กับแม่ตุ้งนะ
อย่ามาที่ลึกนะลูก
ครับผม
นั่งอยู่ไปที่ลึกลูก ระวัง ระวังลูก
ลึกอะ
นี่ได้อีกแล้ว
แม่งน้ำลึกชิบหาย เดี๋ยวแม่งจะวิ่งเล่นเลยอะ
อู้ มันยังมีเนี่ยอยู่เนาะ
น้ำมันลงไว ถ้ามัน
เดี๋ยวถ่าเบิ่งนะครับ อันนี้ก็สิได้หลายกันคุณผู้ชม
ไม่ลึกก็ไม่เป็นห่วง
เออ
ไม่เอา ไม่เอาลูก
งั้นเราเล่นตรงนี้เลย แล้วเราก็กลับ ตรงนี้ไม่ค่อย
ถืกหัวเด็กน้อย
<laughs> ซีใส่หัวสิ
ถืกหัวเด็กน้อยละ
ไม่เอาลูก ไม่เอา ไปอยู่ที่ตื้น
สอนขึ้นมาเราก็เก็บอันนี้แหน่วะครับผม มันสิเหลือแต่กุ้งแบบนี้เลย โอ้ เด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวจัดเมนูเด็ดมื้อแลงไง ใช่ โอ้โห นี่ครับ ได้ทีละก้อยแบบนี้เลยนี่
ตัวยังโม่งอะ
นี่ครับ เอาใส่ ใส่
ไป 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 ขึ้นที่
โอ้
กระมังให้ร้อยแล้วนะ นี่กุ้งตัวใหญ่ด้วย
เออ
ไปเลย ตัวยังโม่ง
เห็นไหม โอ้โห นี่ครับ เด็ดอีก
ทำอะไรจะพูดมันนะ
ว่าจะสิกับพ่อกินแล้วเนาะ ตุกเนาะ
มันตามันโกรธเปียกก็คือก็ทำมันก็บ่ร้อยอ่อนเลยเนาะ ตัวใส่
คือสวิงครับ สอนถอยหลังไปเรื่อยนะ เอาข้าม ข้าม ข้าม
มันไหลสดไปสู่เราแล้ว มันไหลสดอยู่นั่น รถกันลาวกันลาวตัว
เอาให้ไทยอีสานอีสานก่อน ยังว่าสำนีนี่ใส่ตุ่มอยู่เบิดมื้อมา อันนี้สอนบาทเดียวติ
โอ้ย ก็คือบ่อัน
อ้าวโถ
เอามืออันตู้ตู้ดากวิน
เออ สอนบาทเดียวไง หลายครับพี่
โอ้ย เสีย อ่ะ ไลฟ์สดนะเสีย อ่ะ
ใส่ ใส่ ใส่
คุณน่ะ
โอ้ย เบิ่งดูครับพี่ โถ อีกสอนบึดเดียวนี่ครับ ผมจะลงมาดิ อันนี้หม้อหนึ่ง อันหนึ่ง กับอันนี้ ก็ในกะละมังครับผม
ในกะละมัง
ตรงนี้นะ
เอ๊ะ มันนี่
ติดดีไว้ออก
โอ้ ได้หลายครับ
จะเล่นเกาะเชือกอยู่ตรง
โถ สดๆ เลยครับ นี่มื้อแลงนี่แกล้มเหล้าเลย <laughs> มื้อแลงนี่ต้องจัดเมนูเลยมื้อแลงนี่ โอ้ มันหนึ่งบรรยากาศนะครับผม นี่บรรยากาศโคตรดีครับ มื้อนี้มาไกลนี่นี่ เขื่อนศรีนครินทร์เลย
ลาเล่นอยู่บนนี้นะคะแม่ ลาเล่นอยู่บนนี้นะ
นี่อีกเทื่อหนึ่ง โอ้ย เบิ่งนี่ครับนี่ นี่เทื่อเดียว ได้ ตุน โอ้ นี่ครับ โอ้พี่ สอนกุ้งไง
วิ่งใหญ่ตุ๊ก
อันนี้มานี่บ่ได้ถึง 20 นาทีนะครับ
เก็บลูกเก็บ ชั่วไอ้นั่งอ้อมมาหมูเขาขึ้นหมด บ่ได้กินกุ้งดอก
มันไปรับแม่ย่ามัน
มาบ่ถึง 20 นาที
เฮ้ย มา
ทำไมสอนเบิดมื้อเนี่ยใส่สามกระสอบเลย เอาตุ๊ก <laughs> โอ้ มันได้หลายแฮงครับ ตึงกันครับ โอ้ย นิดหน่อยก็ม่วนนะครับ ยอดเลย โอ้ ได้หลายแฮง หลายแฮง เดี๋ยวผลงานทีนึงครับ นี่ครับ อุปกรณ์ อุ้ย ยังหลายครับ วิ่งนี่เลย สวิงสีเลยครับ นี่ ตักสอน ตักสอนไปนี่ โอ้ มันอะไรหลายดี นี่ครับ นี่ นี่เบิ่งฝั่งนี้ดีกว่า มาผลงานฝั่งนี้ อันนี้ตักขึ้นมาแล้วนะครับ
มันเดือดกันบุ้มบั่มบุ้มบั่ม มันมาเฉียดหัวพี่นางมันนี่ แต่ว่ายายตีนะ โอ้ย มันด่ากู
ไอ้เรามีคนไปเรียน
เดี๋ยวมื้อหน้าให้ไปเก็บผักหวานหน้าเนาะ
ไป
เออ นี่ทั้งผู้จังซี่นะครับ เก็บผักหวานนี่ มื้อสิกลับเนาะ
ไปพู้นแล้วได้ฟิว
เออ
พู้นไปหาแตง
หาแตง มันหลายเดือนพุ่น
บรรยากาศดีกว่านี้
ไฟไหม้
แม่นบ่
ผักหวานหลายกว่านี้
เออ โอ้ แต่นี่ก็หวานคักเลยเนี่ย นี่ไงครับ เออ โถ
จะไปไหนเนี่ยฮะ
สอนขึ้นมาทีละบาทเนี่ย อันบ่บอกพิกัดนะครับ เดี๋ยวมันสิเบิด <laughs> อันบอกบ่ได้นะครับ มันสิเบิด เบิ่งบรรยากาศนะครับ ผู้ใดเคยมาก็สิจำได้นะครับ แต่คิดว่าบ่มีไผเคยมาหรอกครับ
อันนี้มาสองหมู่บ้าน
ยายอ่อน ยายอ่อนแล้วกัน เราได้ไปแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวได้เบิ่งเที่ยนี่ก่อนให้นี่
แล้วไปสอน
เที่ยละแบบเที่ยละก้อยนะครับผม
แล้วไปสอน
เออโถ
เพราะว่าดองของมา แล้วคือบ่มาสอน
แท้ๆ ทุกคนนู้นนะ โอ้ นี่ครับ นี่ นี่คือเที่ยเดียวนะครับนี่ โอ้ย
ตรงนี้ไม่ลึกค่ะ
อีหยังนี่ มันได้หลายอีหลีดิอ่ะ
แต่ว่ามันก็พอกินกันหมดครับว่า
โอ้ย
แต่ละมังมันก็พอแล้วเด้
อันนี้จักนาทีนี่ บ่ถึง 20 นาทีนะครับผม มันจะลงมาเนี่ยครับ โถ โอ้ บรรยากาศก็ดีครับ
ตรงนี้ก่อน
มันสิอยู่นำเหนือในน้ำครับ
อยู่หม่องที่น้ำไปอัน
จังซี่ครับ มันอยู่แบบนี้ มัน เราก็สวิงตักเอาคืออาเราเห็นนะ
แต่มันมีกระเหมาะเดียว
โอ้ มันก็ได้หลายโพด พี่ ตัวใหญ่ก็มี
ไม่เอา ไม่เอา
มันลึกนะทาง
เก็บไม่ไปนะลูก
ตรงนี้มันดี มันจะลึกมาก
แต่ว่าลูกสาวเขื่อนหรอวะ <laughs> ไม่ง่ายหรอก เออ ลูกสาวเขื่อน
เขื่อนกับเขื่อนหัวหน้า ไม่เอาลูก ไม่เอา
แต่น้อยๆ ผมส่วนนี้แหละ ขี่จักรยานพูดเป็นร้อยทางวังสมบูรณ์มาตุ ขี่จักรยานผู้เดียวเด้ เป็นร้อยน้ำเล่นเสื้อเนาะ โอ้ มันก็ได้หลายโพดครับ
มันจะลึกมากเลยค่ะแม่
ตึงเงินคัก
ลง ลงลูก
พี่พัดจับเชือกให้หน่อย
มันเลิกบ่ละมั้ง
เชือกที่แฟน
เออ
โอ้ มันก็ได้หลายอีหลีครับ เห็นบ่น้อยเนาะคุณแม่
เชือกที่เขา
โอ้โถ สอนมื้อเดียวแม่
ขอหน่อยเร็วๆ
สิเครื่องหม้อหนึ่งเหรอ
เร็วๆ จับไปหน่อย โอ้ย
นี่กะละมังก็มีนะ
จมแล้ว
เอามาเบิ่งอีกจักบาทก่อนนะทุก
มันก็ได้หลายไป
โอ้ย ติดกับคักแล้วเด้
ขึ้นไปนี่หนมอ่อนซ้อนตาย
โอ้ ตายแล้วว่ะ ผู้ใดเห็นอยู่นี่ก็ว่าสิอ่อนซ้อนอยู่นี่ มันได้หลายโพดเด้ ใส่อา
เอ้ย ได้
โอ้ บาทนี้ บาทนี้บ่ได้ บาทนี้บ่
ได้ตัวใหญ่
อาศัยตัวใหญ่
เออ อาศัย
เบิ่งนี่ครับ แม่นนี่ บาทเดียวนะ พูดอะ
บาทเดียว
โอ้ย
โอเค ตรงนี้ไม่ ตรงนี้
คุณแม่
เรายืนอยู่
ละบาทไหม
อันยายจันผู้หนึ่งเด้อสอนหมานหมาน
แม่ว่า
ของอาบ่ได้ ยายจันได้เทื่อละบาท
เบิ่งเนี่ย ตุกได้แต่บาทละก้อยละก้อยเนาะ โอ้ย มันท่ออะไรนี่
ไฟพัฒนากับบัตร
เออ มันปืนบาซูก้าหรือเปล่า
จมลง จมลง
โอ้ เบิ่งไงครับ นี่ บ่ถึง 20 นาทีนะ
เก็บตังค์จะไปทั่วทีป เพราะมันไปตกหม่องลึก แม่ไม่ได้มองนะลูก
นี่เราอยู่บนนี้
เออ อยู่กับพ่อเขานั่นล่ะ
นี่คือการปีนเครื่อง
โอ้โห
ยายจันน่ะสอนมา
เออ
ลองจังซี่ เฮาบ่ได้ ยายจันได้เป็นไฟเป็นไฟ มื้อนี้เพิ่นไปเอาหลานเพิ่นมาเลี้ยง
เฮาเอากวดไปเล่นว่า ถอยหลังไปเรื่อยแม่นบ่
เออ ก็
ว่าตุ
ตั้งที่แล้วก็ถอยไป
เออ แล้วก็ยกขึ้นมาบัดนี้
เออ
โล่งอก
ขั้นตอนบ่มีหยังหลาย <laughs> แต่ว่ากุ้งนี่หลายแฮง <laughs> โอ้ ตึงเงิด
โอ้ย แม่ แม่จะ
อันบ่บอกนะครับว่าอยู่ไสนะ
เอามา
โอ้ นี่นะครับ อยู่นี่แหละ คือสิเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผม เดี๋ยวมันสิเบิด
แม่จะเอาไหม
เดี๋ยวบอกปูเบิ่งก็สิว่า
เออ
คุ้นๆ อีกละ
เดี๋ยวบอกปู บอกปู บอกปูเห็นอีก โอ้ คือเป็นคือคุ้นๆ แท้ บอกปูมันรู้เลยบอกปู
เจ็บ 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 เจ็บ
หนูจะเล่นไหม
นี่ครับ ยกความกันเลย สามคนครับ ผู้ใดสิได้หลายกันไว้นี่
แม่อยากได้ไม้ค้ำกับวิงไหม
มันใหญ่สุดลูก มันใหญ่สุด
โอ้ย แล้วจะถึงใคร
แต่เก่านี่ต้องเป็นอาตุกได้หลายกว่าหมู่ เออ เออ เออ
ที่ข้างหมอความ มันเหมือน
เกือบมันปล่อย เกือบมันปล่อยกุ้งแล้วครับ
ก็สิว่าหมอความเด้
โอ้ เดี๋ยวไปเก็บผักหวานอีกสิม่วนอีกที่เขานี่เนาะ มันหลายครั้งบ่ ตุกผักหวานบ่
หลาย เพราะว่ามันไม่เคยเก็บ มันก็แก่ดิ
มันสิแก่ถิ่มนี่เนาะ
เลยเวลามันหลาย
แม่นบ่ แล้วก่อนหน้านี้จักเดือนหนึ่งเตะ
ช่วงวันสงกรานต์นะนะ
เออ โอ้ เบิ่งเนี่ย
มันก็ถึง
เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย
โอ้ ได้หลาย
โอ้
อันไฟมันบ่ไหม้ป่า คันไฟไหม้ป่ามันก็บ่นี่ดอก บ่เฒ่า
ปีนี้ฝนมันตกดี
เออ โอ้ บรรยากาศก็ดีนะครับ กุ้งก็ได้หลาย โอ้ ต้นท่อน
เอาไปอ่อนนี่ไปก่อน
ไปทางหุ่น
โอ้ แต่ว่าหม่องนี้ก็ได้คักโลดดินี่
นี่ถืกดีดี
หม่องแพนี่มา
ยังว่าหม่องแพมาหม่องแพพี่
เอาพินแล้วบอกว่าแพมันอยู่ไส อยู่แพไป มันค่อยได้หลาย ใช่ไหมล่ะ นี่ว่าโถ มันก็ได้หลายแล้วครับแนวนี้
เอาเทิงสาหร่ายเทิงขยะขยะ
เออ
แต่มันก็ติดดีอยู่
โอ้ มันถืกดีแท้ยา อยู่อีสานบ้านนานี่มันหาบ่ได้ดิแบบนี้
บ่เหลว
เออ
ก็สิได้ซ้ำนั่นบ่
เอา อันนี้สิบ่ใส่ตุ้มอยู่ครึ่งเดือนบ่เนี่ย <laughs> ตุ้มกุ้งอะ เพิ่นหาขายบ่ อาตุกอาตุน
บ่ ก็ต่างคนก็ต่างมาหากิน
แม่นบ่ มีแต่พากันหากินซื่อๆ บ่
จันเราไปขายอยู่ แล้วขายแบบใด มามื้อละได้มื้อละ 100 กว่าบาทว่าซั่น
อันผู้ใดก็หาได้เนาะ เพิ่นก็เลยบ่ซื้อบ่ขายกันเนาะ นอกจากคนทางอื่นแม่นบ่
ขายก็ไปขายคนอื่นน่ะ
เออ
โอ้ยเนาะ โอ้ย
โอ้ ได้หลายแฮง
เบิดแล้วมั้ง
เบิดแล้ว เฮาก็พอแล้ว ส่วนนี้คันเอาเบิ่งนี่ครับนี่
ถ้าอยู่โดนหลายมันสิตายเด้เนาะ
เออ นี่แน่นอน
ตายก็สิก้อยบ่แซ่บ ถ้าเรียกของยายผัดก็เป็นโล
แม่น เดี๋ยวมันสิบ่เต้น มันสิบ่เต้นเฮา ส่วนนี้ก็หรูหราแล้ว
มันสิทำหมกเขามาแกงนั่นแหละ
คุณนะ พวกกองเชียร์เล่นน้ำท่าครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับ ไหนนับตังค์ อยู่ไหนเก็บตังค์มาดูสิ อันนี้ช้อนเองเลยป่ะ ช้อนเองเลย เนี่ย เดี๋ยวนี่ เอาเนี่ย เอาเทียบ อันนี้ร้านช้อนนะ ถ้าเบิ่งฝีมือร้านนะครับ นี่ตัวน้อยๆ สิ เบิ่งนะ ถ้าเบิ่งนะ ถ้าเบิ่งนะ
ติดอยู่
มื้อนี้ละ เซียน E-san นี่มีอายเด็กน้อยแท้ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยช้อนกุ้งเลย เอาสิว่าตุ๊กเขาอยู่หมอกันวะ นี่ ดูฝีมือ ดูฝีมือเก็บตังค์ก่อน ยกขึ้นดูลูก โอ้โห เห็นไหมครับ ก็ยังได้นะครับคุณนะ อันนี้ขนาดเด็กน้อยสอนนั่นนี่ครับผม
อีกจักบาทก็
โอ้โห อ่ะ ลูกเอาใส่หม้อเลยลูก
โซเลกัน
ใส่เป็นไหม
มาปลาอีก
นี่เอาใส่เลย
ใส่บ่ได้
นี่ โอ้ เอาละมาที่นี่
มันยังสอนไม่ได้เลย
มันสิบ่หวาน สิบ่หวาน
ขอสอนอีกได้ไหม ขอสอนอีกแป๊บเดียว
โอ้ มันสิบ่เต้น โอ้ เครื่องหม้อหนึ่งแท้ว่ะ เบิ่งนี่ครับผม
แต่ใช้ในกะละมัง
เออ มันได้หลายไหมอ่ะ มันเติมส่วนดิ
เอาอันนั้นที่
หาบ่ได้ดินี่
มันไปเลือกมา ก็ตัวมันอ้วนดีเนาะ เอาเทรวมกัน
ตกหลุมกัน
โอ้ เบิ่งนี่ครับ
ทราบเอานั่นเทรวม
เบิ่งนี่
ไปกะละมังไปเลย
เอาเทใส่กะละมังเลยบ่
เออ
นี่ครับ
ไล่สดจักคราวหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเทเบิ่ง
เออ เขาก็หันปากไปทางนั้นก่อน
นาน ปาด ครึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณนี้ ปาด โลหนึ่งบ่ เนี่ย
กว่า
โลกว่าเนาะ
2 โล
มี 2 โลแล้วครับซ้ำนี่
โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่ม
เงิน โอ้ ตัวงามแฮงครับ
ติดตัวบินเลย
กุ้งตัวงามแฮง เดี๋ยวไปล้างไปขัดอีกจักหน่อย ได้แล้ว กับแกล้มมาเลี้ยงตัว <laughs> ไป
ไปล้างบ้าน
โอ้ ครับ
กลับบ้าน เต็มกะละมังแล้ว
โอเคครับผม คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวมีเด็ดๆ ให้เบิ่งอีกครับผม สำหรับเมืองกาญจน์นะครับผม รับรองว่าน่าติดตามแน่นอนครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผลงาน เดี๋ยวให้ยายนมล้าง โถ นี่เครื่องกะละมัง อันนี้อีก อันนี้แต่ว่าอันนี้ตายแล้วเนาะ
เออ อันนี้บ่สดเลย
โอ้ แต่นี่เต้นๆ เลย
อันนี้
ลุงโรดครับ เนี่ย 2-3 โล ครึ่งชั่วโมงนี่นี่ยาย สอนผู้เดียวเนาะ โอ้ ได้หลายครับ
แยะเลย